โอกาสลงทุนที่ยังไม่ถูกจับตามองที่คุณเข้าถึงได้ ผ่านกองทุนเปิด Principal Malaysian Fixed Income Unhedged กองทุนตราสารหนี้มาเลเซียกองทุนแรกในประเทศไทย มาเลเซียหนึ่งในเศรษฐกิจแข็งแกร่งแห่งอาเซียน โดยในปีนี้ครึ่งปีแรก จี ดี พี เติบโต สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ และ ไอ เอ็ม เอฟ คาดการณ์ว่าปีนี้จะเติบโตที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้านการลงทุนตราสารหนี้มาเลเซียให้ผลตอบแทนเฉลี่ย สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีสำหรับตราสารหนี้ระยะกลาง นอกจากนี้พันธบัตรรัฐบาลมาเลเซียยังได้จัดอันดับเครดิตระดับ Investment Grade จากสถาบันชั้นนำอย่าง Moody ที่ระดับ เอ ทรี และ เอส แอนด์ พี ที่ระดับ A Negative กองทุน Principal Malaysian Fixed Income Unhedged ลงทุนในกองทุนหลักอย่างกองทุน Principal Lifetime Bond ซึ่งมีประวัติยาวนานกว่า สามสิบ ปี และไม่เคยเกิด default โดยกองทุนนี้เน้นลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล และตราสารหนี้ภาคเอกชน คุณภาพสูงที่ระดับ Investment Grade พร้อมการันตีคุณภาพด้วย Morningstar สี่ ดาว ผลตอบแทนกองทุนโดดเด่นโดย Year to Date อยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ และผลตอบแทนเฉลี่ยย้อนหลัง สาม ปีอยู่ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี กองทุนนี้อยู่ใน ควอไทล์ หนึ่ง หรือ ควอไทล์ สอง ต่อเนื่องทุกช่วงเวลา ที่สำคัญกองทุนนี้มีนโยบายเปิดรับความเสี่ยงค่าเงินหรือ Unhedged สำหรับท่านที่สนใจลงทุนในกองทุนเปิด Principal Malaysian Fixed Income Unhedged โดยเปิดเสนอขาย ไอ พี โอ วันนี้เป็นวันแรกจนถึงวันที่ สิบ ตุลาคมนี้